ฟองคำและสามียังดูแลต้นกาแฟที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จทอดพระเนตรเป็นอย่างดี แม้ผู้เป็นพ่อพยูตาโรที่เคยรับเสด็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่บ้านหนองลมดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่จะเสียชีวิตเมื่อสองปีก่อน กาแฟต้นนี้คือกาแฟต้นแรกบนดอยอินทนนท์ที่เป็นหลักฐานว่ากาแฟสามารถปลูกได้บนพื้นที่สูงในประเทศไทย ด้วยสายพระเนตรที่ยาวไกล ของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ต้องการให้คนสามารถอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืน เป็นที่มาของการส่งเสริมการปลูกกาแฟในพื้นที่ป่าบนดอยสูงในภาคเหนือ
อินทนนท์เป็นกาแฟต้นแรกนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเริ่มเสด็จมาทอดพระเนตร ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ มาดูที่บ้านหนองหล่มลุงพโยนะครับ ซึ่งตอนนั้นลุงพโยเป็นผู้ใหญ่บ้าน ครับ เป็นแปลงกาแฟเล็กๆ สองสามแปลง ครับ ท่านทอดพระเนตรถึงว่า อ้าว ที่สูงก็ปลูกกาแฟได้ เขาก็เลยใช้ตัวนี้ครับ เป็นต้นแม่พันธุ์ ขยายไปทั้งหมด สามสิบเก้า ดอยของของหลวงโครงการหลวงอินทนนท์ครับ
ปัจจุบันดอยอินทนนท์มีสถานีวิจัยทดลองปลูกกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าและส่งเสริมให้ชาวบ้านรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนปลูกกาแฟแทนการปลูกพืชล้มลุกและส่งขายเมล็ดกาแฟให้กับโครงการหลวง
ชาวบ้านเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ชาวบ้านนะครับความเป็นอยู่ของชาวบ้านก็ดีขึ้นนะครับที่ทางโครงการหลวงได้มาส่งเสริมนะครับ กาแฟปลูกกาแฟนะครับ
เห็นว่ามีการรวมกลุ่มด้วย
ครับ
พอดีโครงการหลวงเข้ามานี้ รู้สึกว่าสบายใจมีละมีคนรับซื้อละมีคนรับรอซื้อละราคารับซื้อละ บ่เคย บ่เคย เหลือไม่เคยเหลือสักปีเลย ขายได้ทุกปี หมดทุกปีเลย เพราะว่าเราที่กูลตั้งไว้ปีละประมาณสี่ห้าตันอะไรเนี่ย ได้ทุกปีเลย
จากกาแฟต้นแรกที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จทอดพระเนตร ปัจจุบันขยายพื้นที่ปลูกโครงการหลวงต่างๆและเผยแพร่องค์ความรู้ให้กับเกษตรกรนำไปปลูก เฉพาะภายในมูลนิธิโครงการหลวงได้ส่งเสริมการปลูกจำนวน ยี่สิบแปด ยอดดอย จากกาแฟต้นแรกบนดอยอินทนนท์เมื่อ สี่สิบแปด ปีก่อน มาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ป่าต้นน้ำหลายแห่งยังคงความสมบูรณ์เป็นแหล่งต้นน้ำหล่อเลี้ยงคนไทยทั้งประเทศ และทำให้คนยังสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน โกวิทบุญธรรม ThaiPBS รายงาน